นักวิชาการก็เตือนพี่น้องทางภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะคะให้ระวังคลื่นลมแรงจนอาจเกิด Storm Surge ได้ค่ะในขณะที่ GISTDA ก็ได้มีการเปิดตัวระบบ radar ชายฝั่งเพื่อเตือนเรื่องของคลื่นสูงด้วยค่ะ นายจิรพล สินธุนาวาอาจารย์ประจำคณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลและผู้เชี่ยวชาญด้านสภาพอากาศระบุว่าระยะนี้บริเวณภาคใต้ทั้งสองฝั่งยังคงมีมรสุมพัดปกคลุมมีคลื่นลมแรงโดยเฉพาะช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนจนถึงกลางเดือนมกราคมที่อาจจะเกิดคลื่นทะเลซัดฝั่งหรือ Storm Surge ได้ขอให้ประชาชนที่อาศัยบริเวณฝั่งอ่าวไทยในภาคตะวันออกและภาคใต้เตรียมตัวป้องกันและก็รับมือให้ดีค่ะเพราะว่าคลื่นทะเลนั้นอาจจะสูงได้ถึง 2-3 เมตร
ด้านนายอานนท์ สนิทวงศ์ ณ อยุธยาผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศหรือ GISTDA ได้เปิดตัวโครงการพัฒนาระบบ radar ชายฝั่งเพื่อการเตือนภัยทางบกและทางทะเลขึ้นนะคะโดยที่เฟสแรกนี้จะมีการติดตั้ง radar ทั้งหมด 18 จุด ล่าสุดได้ติดตั้งแล้ว 9 จุด ส่วนที่เหลือก็จะติดตั้งให้แล้วเสร็จภายในสิ้นปีนี้ค่ะ
ล่วงหน้าได้ จริงๆแล้วเนี่ยพูดถึงเรื่องของ Storm Surge เนี่ยอาจจะได้ถึง 3-4 วันด้วยซ้ำนะครับเพราะว่ามันมักจะบางทีมันมักจะเริ่มมีอาการก่อนหน้าแล้วแต่ว่าประมาณ 1-2 วันเนี่ยมันค่อนข้างจะแม่นยำครับโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ย กระแสน้ำในทะเลเนี่ยนะครับเคลื่อนที่ด้วยอัตราประมาณ 3-4 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นะครับ 3-4 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ว่าเกิดเหตุที่ไหนเราดูจากกระแสน้ำเราก็สมมติเราอยู่ห่างจากจุดนั้นไปสัก 30 หรือ 40 กิโลก็นั่นหมายความว่าเรามีเวลาเตือนล่วงหน้าประมาณ 10 ชั่วโมง
และระบบ radar นี้นะคะก็ยังเป็นเทคโนโลยีนำร่องซึ่ง GISTDA จะร่วมมือกับ n e c t e c h ค่ะและมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังศึกษาและพัฒนาต่อยอดเพื่อสร้างเป็นเทคโนโลยีของนักวิจัยไทยเองด้วยค่ะ
ไปดูเรื่องของสภาพอากาศที่จังหวัดนครพ